สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแค่พื้นฐานนะครับวันนี้ขออนุญาตมาแบ่งปันนะในส่วนของวัคซีนตัวเทพแล้วกันนะที่มีข้อมูลนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเอาเข้ามานะครับในส่วนของประเทศไทยช่วงนี้เป็นช่วงของวิกฤตโควิด -19 ได้รับผลกระทบแล้วก็เป็นสิ่งที่จะต้องระมัดระวังและป้องกันตัวเองนะครับให้ดีที่สุดเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะช่วยนะครับให้เราฟันฝ่าแล้วก็ผ่านวิกฤตโควิด -19 นี้ไปได้นะครับนั่นคือการที่เราจะต้องมีภูมิต้านทานที่ดีสิ่งสำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือเรียกว่าวัคซีนนะครับตัวหนึ่งที่มีแนวโน้มมานะครับก็คือชื่อว่า Novavax นะครับก็โอ้โหเขาบอกว่าอานุภาพนะครับในส่วนของ Novavax เนี่ยนะมีประสิทธิภาพ 100% ต้านโควิดนะครับกลายพันธุ์ได้จ่อมาไทยในเดือนนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันครับขอบคุณข้อมูลทางกระปุกด้วยที่แบ่งปันข้อมูลกันนะครับซึ่งต้องบอกว่า Novavax เนี่ยเป็นวัคซีนโควิด -19 ระดับเทพนะครับจะเข้าไทยหรือไม่อันนี้น่าสนใจนะครับในเดือนกรกฎาคม 64 นะผลวิจัยชี้ประสิทธิภาพสูงสุด 100% เลยนะครับ Novavax เนี่ยนะฮะกำลังเป็นกระแสฮือฮาอยู่ในขณะนี้สำหรับข่าวโรงพยาบาลเครือเอกชนแห่งหนึ่งนะครับร่วมมือกับองค์กรใหญ่ภาครัฐสามารถจัดซื้อวัคซีนโควิดที่มีประสิทธิภาพสูง 2 ชนิดนะครับคาดว่าเตรียมเข้าไทยในเดือนกรกฎาคม 64 นะครับโดยวัคซีนดังกล่าวเนี่ยนะครับมีทั้งวัคซีนแบบ mRNA BioNTech นะครับแล้วก็วัคซีนน้องใหม่ชื่อดังนะและก็มาแรงมากอย่าง Novavax นะครับวัคซีนตัวนี้เนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีดีอย่างไรนะครับ Novavax เนี่ยนะครับคือวัคซีนโควิด -19 ผลิตโดยบริษัท Novavax ในรัฐแมริแลนด์สหรัฐอเมริกาครับก่อตั้งขึ้นปี 2530 ซึ่งพัฒนาแล้วก็วิจัยวัคซีนป้องกันโรคร้ายแรงอย่างนะครับโอโบลาและได้คิดค้นวัคซีนเพื่อต่อสู้กับโคโรนาไวรัสที่ชื่อว่า NVX-CoV 2373 ซึ่ง Novavax เนี่ยนะครับคือวัคซีนประเภทใด ถ้าเราเจาะไปแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่เป็นวัคซีนชนิดของ mRNA แต่เป็นการใช้เทคโนโลยีนำเอาชิ้นส่วนโปรตีนของโคโรนาไวรัสออกมาผสมกับอนุภาพนาโนของตัวกระตุ้นภูมิต้านทานนะครับซึ่งเมื่ออนุภาพนาโนนี้รวมตัวเข้ากับเซลล์ของไวรัสมันจะทำการเลียนแบบโครงสร้างโมเลกุลของไวรัสทำให้นะครับเซลล์ไวรัสไม่สามารถแบ่งตัวได้ และยังทำให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อรับมือโควิดโดยเฉพาะนะครับ ประสิทธิภาพของวัคซีนโนวาแวคนี้นะครับจากการทดสอบกับอาสาสมัครนะต้องบอกว่าเฟสที่ 3 ในไตรมาสที่ 3 ของปี 64 พบว่าโนวาแวคมีประสิทธิภาพในการป้องกันโควิด -19 สายพันธุ์ดั้งเดิมสูงถึง 100% และจากการทดสอบกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มเปราะบางพบว่าวัคซีนครับมีประสิทธิภาพอยู่ที่ 91% เลยนะครับส่วนประสิทธิภาพในการป้องกันสายพันธุ์ซึ่งกลายพันธุ์นะอย่างสายพันธุ์นะครับแอลฟา และสายพันธุ์เบต้าอยู่ที่ 93% เลย ส่วนสายพันธุ์เดลต้าเนี่ยยังไม่มีข้อมูลในขณะนี้นะครับ แต่ทางบริษัทกำลังเร่งวิจัย และเชื่อว่า Novavax น่าจะใช้ได้ผลเป็นอย่างดีในการรับมือสายพันธุ์เดลต้านะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในวงการนะครับที่ใครหลายท่านก็อยากจะได้วัคซีนที่ดีนะครับมาสู่ร่างกายเพื่อเป็นภูมิต้านทานคุ้มกันในนะครับช่วงของโควิด -19 ที่ต้องบอกว่าโหกลายพันธุ์ค่อนข้างที่จะน่ากลัวเลยทีเดียวนะฮะก็จะต้องมีวัคซีนดีๆแบบนี้นะครับเกิดขึ้นนะครับผลข้างเคียงของ Novavax เป็นอย่างไรบ้างหลังจากที่นะทำการฉีดเข้าไปนะฮะในร่างกายเขาบอกว่า Novavax เนี่ยนะครับมีผลข้างเคียงนะคล้ายกับวัคซีนชนิดอื่นๆนะคือผู้ที่ได้รับวัคซีนอาจมีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยกล้ามเนื้อปวดศีรษะนะครับซึ่งอาการเนี่ยไม่รุนแรงมากนะครับแล้วก็จากข้อมูลในขณะนี้ยังไม่พบเคสการเกิดลิ่มเลือดนะจากการฉีด Novavax นะครับใครที่ฉีด Novavax ไม่ได้นะครับข้อห้ามของวัคซีน Novavax นี้จะคล้ายกับนะครับวัคซีนป้องกันโรคตัวอื่นคือ ห้ามฉีดให้ผู้แพ้วัคซีนโควิดหรือผู้ที่มีอาการแพ้ส่วนประกอบของวัคซีน และผู้ที่มีอาการภูมิแพ้อย่างรุนแรงนะครับในขณะที่วัคซีนชนิดอื่นๆนะครับห้ามฉีดให้ผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีนั้นซึ่งตัวนี้นะครับก็คือ Novavax เนี่ยอาจทำให้มันเกิดขึ้นได้เพราะในขณะนี้ทางบริษัทกำลังอยู่ในระหว่างการทดสอบกลุ่มอาสาสมัครอายุ 14-17 ปีเพื่อดูว่าสามารถฉีดวัคซีนโควิดนะครับให้กับเยาวชนได้หรือไม่ ต้องฉีดในอัตราส่วนเท่าใดและมีประสิทธิภาพแค่ไหนนะครับก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปในส่วนของวัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับในส่วนของราคานะครับวัคซีน Novavax เนี่ยจากข้อมูลอัปเดตนะครับราคาวัคซีน Novavax 2 โดสหรือ 2 เข็มอยู่ที่ 16 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 523 บาทเท่านั้นเองนะนี่ก็เป็นลักษณะนะครับที่นำมาอัปเดตกันให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลนะว่านะครับจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนของนะป้องกันโควิด -19 เนี่ยโอ้โหมีหลายตัวนะครับและแต่ละตัวก็มีคุณสมบัติการยับยั้งการป้องกันที่แตกต่างกันไปในปัจจุบันสมัยใหม่นะครับก็มีการคิดค้นพัฒนาเพื่อจะรองรับนะครับในส่วนของโควิดที่กลายพันธุ์ไปนะครับในสายพันธุ์ต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็หลายท่านก็จับตามองว่าประเทศไทยเราจะได้วัคซีนที่มีประสิทธิภาพสูงๆเนี่ยเข้ามาเนี่ยยี่ห้ออะไรบ้างนะครับหนึ่งในนั้น Novavax นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะฮะว่าจะเข้ามาในช่วงไหนอย่างไรนะครับก็เดี๋ยวเกาะติดข้อมูลนี้นำมาแบ่งปันให้กับทุกท่านได้รับทราบก็ถือว่าเป็นวัคซีนทางเลือกนะสำหรับใครที่ต้องการนะครับในเรื่องของการป้องกัน ก็สามารถที่จะมีวัคซีนเหล่านี้เข้ามาให้กับท่านเนี่ยได้ทำการจับจองนะครับแล้วก็ได้รับนะครับในส่วนของประสิทธิภาพสูงๆเพื่อป้องกันในช่วงของโควิด -19 นี้นะครับเอาล่ะก็เป็นข้อมูลที่นำมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้รับทราบข้อมูลกันครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามกันก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับและที่สำคัญท่านอย่าลืมกดกระดิ่งนะท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆเสิร์ฟตรงแบบนี้ให้กับทุกท่านได้รับทราบแน่นอนครับช่องแค่พื้นฐานต้องล่ำลาไปแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะครับสวัสดีครับ